พี่น้องที่ชมรายการที่รักทั้งหลายครับ ด้วยความเมตตาของอัลลอฮ์ เราต้องกล่าวว่าอัลฮัมดุลิลลาห์เยอะๆพี่น้อง กล่าวซุบฮานัลลอฮ์เยอะๆอัลลอฮุอักบัรเยอะๆลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เยอะๆวะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาเยอะๆพี่น้องให้กล่าวเยอะๆให้ลิ้นของเราเนี่ยเปียกชุ่มด้วยกับการรำลึกถึงอัลลอฮ์ นะครับ พี่น้องครับ ผมให้กำลังใจท่านพี่น้องมาว่าอยู่บ้านนี่ให้ทำ7รายการ 1ให้อ่านกุรอานทุกวัน 2ให้นมาซอย่าขาด 3ให้บริจาคสม่ำเสมอ ข้อที่4ให้ขอดุอา นะครับ เยอะๆนะพี่น้องแล้วก็ซิกรุลลอฮ์เยอะๆข้อที่6นี่พี่น้องทั้งหลายนะครับให้ เอาเงินให้ภรรยาใช้อย่าทะเลาะกับภรรยา อบรมลูกพูดจาดีๆกับลูกๆแล้วก็อย่าทำให้พ่อแม่เสียใจ อย่าทะเลาะกับเพื่อนบ้านเนี่ยพี่น้องครับ ข้อที่7เนี่ยให้อภัยกับคนที่ตำหนิเราด่าเรา ใครที่ปฏิบัติ7รายการนี้นะครับอัลฮัมดุลิลละห์ เขาได้ปฏิบัติตัวอยู่ในศาสนาของอิสลามเนี่ยเยอะแล้วนะครับพี่น้อง วันนี้ผมจะนำหะดีษของอิหม่ามอะห์มัดหะดีษที่ 22,105 มาอธิบายให้ท่านพี่น้องฟังบอกว่า อันรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่าน มุอาซบินญะบัลได้รายงานบอกว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ลัมมาบะอะซะบิฮิอิลัลยะมัน เมื่อท่านรอซูลุลลอฮ์เนี่ยส่งเขาส่งเนี่ยท่านมุอาซเนี่ยไปทำงานศาสนาที่เมืองเยเมน แสดงว่างานศาสนานี่เป็นงานดะวะห์ ศาสนาอิสลามเนี่ยไม่ใช่ศาสนาที่เก็บ ใครมีความรู้ก็เก็บความรู้เอาไว้ไม่สอนใครไม่บอกใครไม่เตือนใครไม่ใช่พี่น้องนบีเนี่ยเป็นบุคคลที่สอนศาสนา จนกระทั่งถูกด่าถูกไล่ถูกขว้างถูกนู่นถูกนี้สารพัดพี่น้องเราไม่สอนอะไรก็สอนเรื่องเตาฮีดให้คนได้รู้จักอัลลอฮ์ก่อนเป็นเรื่องใหญ่นะครับวะฮิดูวะฮิดุลลอฮ์ จงเชิญชวนผู้คนให้มาเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์องเดียวแล้วก็อย่าทำชิริกนบีก็เคยส่งท่าน มุอาซนี่นะครับพี่น้องไปเมืองเยเมน นะครับไปทำงานศาสนาที่นั่น กอละนบีเตือนท่านมูอาซนะครับพี่น้องก่อนที่จะออกเดินทางไปเตือนบอกว่าอียากะ ท่านทั้งหลายจงท่านสั่งเสีย หรือเตือนสั่งเสียหรือเตือนเขาว่า อียากะท่านจงอย่าใช้ชีวิตหรูหรา อียากะ วัตตนะอุมุท่านจงอย่าใช้ชีวิตหรูหราจงระวังตัวให้ดีนะอย่าใช้ชีวิตแบบอยู่สบายจนเกินไป โอ้นี่สอนเราวันนี้เหมือนกันพี่น้องครับ อย่าใช้ชีวิตอยู่แบบสบายจนเกินไป ทำไมอ่ะเพราะนบีรู้ว่าใกล้ๆวันกิยามะห์เนี่ย คนพอมีเงินเยอะแล้วพี่น้องครับ โอ้โหเนี่ยต้องปูพรมหนา5 ผืน ไปปูทำไมผืนเดียวเก่าๆก็ได้พี่น้อง <laughs> ดังนั้น นั่งอย่านั่งบนนั่งนบีเคยนั่งบนดินเคยไหมเคยยังไปมัสยิดนะพี่น้องครับนั่งบนพื้น ไม่มีพรมหรอมีดินพี่น้องนะครับและบนหลังคาก็มี อะไร มีก้าน อินทผลัมพี่น้อง แดดส่องถูกไหมถูกเนี่ยนบีใช้ชีวิตแบบธรรมดาธรรมดานะครับนบีเลยสั่งว่าอียากะวัตนะอุม มุอาซเอ๋ยจงอย่าใช้ชีวิตที่สุขสบายหรูหรากินอย่างดีนอนอย่างดีอย่าใช้ ฟาอินนาอิบาดัลลอฮ์แท้จริงบ่าวของอัลลอฮ์ บ่าวอัลลอฮ์นะพี่น้องก็คือนบีมุฮัมมัดเป็นบุคคลตัวอย่างบรรดาซอฮาบะห์นบีเป็นบุคคลที่อัลลอฮ์บอกว่ารอฎิยัลลอฮุอันฮุมวะรอดูอันอัลลอฮ์พอใจบรรดาซอฮาบะห์ทั้งหมดและพอใจนบีทั้งหมดที่มาในโลกนี้นะครับ และพวกเขาก็พอใจในคำสั่งของอัลลอฮ์ ฟาอินนาอิบาดัลลอฮ์แท้จริงบ่าวของพระองค์ที่มีศาสนาเนี่ยนะไลซูบิลมุตนะอิมีนแท้จริงพวกเขาไม่มีใครใช้ชีวิตที่หรูหราสักคนหนึ่ง ใช้ชีวิตแบบธรรมดามาดานะครับพี่น้องนบีเคยนอนบนเสื่อนะครับพี่น้อง แล้วก็ซอฮาบะห์นบีเนี่ยมาเยี่ยมท่านตอนกลางวัน ท่านลุกขึ้นมานั่งต้อนรับแขก บนหลังของท่านเนี่ยมีรอยเสื่อแดงแดงแดงอยู่บนหลังไม่ใช่เสื่อธรรมดาเสื่อนั่นเลย เสื่อก้านอินทผลัมนะพี่น้องไซนาอุมัรถึงกับร้องไห้บอกกับนบีครับทำไมนบีไม่ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ ให้ชีวิตของท่านนบีเนี่ย ให้ดีกว่านี้เพราะคนที่ไม่เอาอัลลอฮ์ในวันนั้นพวกกษัตริย์ทั้งหลายนะพี่น้องเขาอยู่แบบสบายเหลือเกินนบีตอบบอกว่าพวกเขาต้องการความสุขสบายบนโลกนี้อัลลอฮ์ก็ให้ความสุขสบายบนโลกนี้แก่เขาแต่ฉันนั้น ขออยู่เพื่อทำงานศาสนาของอัลลอฮ์ลำบากบ้างสบายบ้างอดบ้างนอนบนเสื่อบ้างและฉันหวังชีวิตในโลกอาคิเราะห์ หะดีษนี้นะครับเตือนเรานะครับพี่น้องฉะนั้นอย่าบ่น นอนบนเสื่ออย่าบ่นกินข้าววันนี้มีอาหาร อะไรมีกับข้าว 2-3 รายการอัลฮัมดุลิลละห์บางทีมีเนื้อทอดอย่างเดียวก็ต้องทนพี่น้องทั้งหลายนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องที่ไปทำอุมเราะห์เนี่ยไปทำฮัจญีนะครับขณะที่ท่านพี่น้องใช้ชีวิตอยู่ในนครมะดีนะห์เนี่ยเวลาเจอปัญหาแล้วอย่าบ่น เวลาเจอปัญหาเดือดร้อนอย่าบ่นนะพี่น้องนะนี่ผมให้กำลังใจท่านพี่น้องนะครับเพราะว่าถ้าท่านพี่น้องไปบ่นในนครมะดีนะห์สถานที่ท่านนบี อบรมศาสนาที่ท่านตั้ง10 ปีแล้วนบีเสียชีวิตที่นั่นนะครับถ้าไปอบรม ถ้าไปบ่นเวลาเจอมุซีบะห์เดือดร้อนพี่น้องท่านจะไม่มีโอกาสได้รับชะฟาอะห์ในโลกอาคิเราะห์ ผมนำเอาเรื่องนี้มาเพื่อให้กำลังใจท่านพี่น้องว่า อย่าบ่นอย่าติดนิสัยเป็นคนที่อยู่สบายลำบากเจอลำบากไม่ได้ชอบบ่นพี่น้องครับอย่าให้อดทนแล้วก็ อดสบัดอดทนต่อความลำบากที่เราประสบกับชีวิตของเรา ซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยฮิ
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์
มุสตอฟา อยู่เป็นสุข
ผลิตรายการโดย สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา
วิทยุเสียงอิสลาม ขอเชิญรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหารายการโดยพิมพ์คำว่า Muslim on Air